ยินดีต้อนรับสู่รายการ BrightSteps Podcast
ที่เราจะพาคุณไปขยายความคิดให้ชัดขึ้นในทุกเรื่องที่คุณอยากเข้าใจ
สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดสำคัญสำคัญจากหนังสือ The Fiat Standard ของ Saifedean Ammous นะครับ เราจะใช้ข้อความที่เราได้รับมาเป็นหลัก คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยวิเคราะห์ระบบเงิน fiat หรือเงินที่เราท่านใช้กันทุกวันนี้เนี่ยในมุมที่แบบท้าทายพอสมควรเลย เราจะมาดูกันว่าผู้เขียนเขามองจุดกำเนิด การทำงาน แล้วก็ผลกระทบของมันยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดก่อนเลยดีไหมครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาชี้ว่าเงิน fiat ไม่ได้ถูกออกแบบมาแต่แรกเหมือนแบบบิตคอยน์
ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็ค่อยเกิดขึ้นมาเองจากสถานการณ์บีบคั้นทางการเมืองหรือวิกฤตต่าง
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกเลยคือ มันไม่ได้มีพิมพ์เขียวชัดเจน
ๆ ครับ อย่างตอนอังกฤษเลิกผูกค่าเงินกับทองคำช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 หรือว่าNixon Shock ปี 9171 นั่นก็ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่เลย หนังสือเขาเน้นมากเรื่องความต่างจากทองคำหรือบิตคอยน์แก่นหลักๆ เลยก็คือ การควบคุมโดยรัฐบาลเนี่ยแหละค่ะ กับความสามารถในการสร้างเงินเพิ่มขึ้นมาได้ผ่านการปล่อยสินเชื่อ
อ๋อ ที่หนังสือเขาใช้คำว่าขุดเงิน fiat ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเปรียบเปรยเอาแต่เป็นการสร้างเงินที่ไม่ได้ใช้ทรัพยากรจริง ๆ แบบการขุดบิตคอยน์หรือทองคำซึ่งมันก็ทำให้ปริมาณเงินในระบบมันโตขึ้นแบบคาดเดาได้ยากนะคะ ค่อนข้างผันผวน
ครับ
คือถึงแม้จะเป็นประเทศที่แบบบริหารจัดการได้ค่อนข้างดี อัตราการเพิ่มของเงินมันก็ยังไม่แน่นอนอยู่ดีค่ะ
อืม พอเงินมันสร้างง่ายแล้วก็ถูกควบคุมโดยรัฐแบบนี้ มันส่งผลต่อพฤติกรรมคนเรายังไงบ้างครับ เห็นว่าประเด็นเรื่องหนี้สินกับการออมนี่เป็นเรื่องใหญ่ในหนังสือเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เขาวิเคราะห์เลย คือหนังสือเขาเสนอว่าระบบ fiat เนี่ย มันมีแรงจูงใจให้คนเราก่อหนี้มากกว่าจะออมเงินนะคะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่ามูลค่าเงินออมมันมักจะลดลงเรื่อยๆ ตามเวลาไงคะ จากเงินเฟ้อ แนวคิดเรื่องยอดคงเหลือติดลบหรือ negative balances ที่หนังสือพูดถึง ก็มาจากตรงนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
คือกลายเป็นว่าการเป็นหนี้เนี่ย ซึ่งหนี้มันจะลดลงตามมูลค่าเงินที่เปลี่ยนไป กลับดูมีเหตุผลกว่าการถือเงินสดที่มันด้อยค่าลงเรื่อย
โห ฟังดูย้อนแย้งนิด ๆ นะครับ
ๆ ใช่ค่ะ มันเลยทำให้เหมือนกับว่าความสำเร็จในระบบนี้ กลายเป็นการที่เราสามารถเข้าถึงสินเชื่อหรือหนี้ได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ แต่ แต่ระบบนี้มันก็ยังอยู่มาได้นานเลยนะครับ หนังสือเขาให้เหตุผลว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มันยังอยู่รอดได้ครับ
ค่ะ จุดแข็งที่หนังสือเขายอมรับเลยนะคะ ก็คือเรื่องความสามารถในการซื้อขายข้ามพื้นที่ หรือ spatial sellability
หมายถึงยังไงครับ
พูดง่ายๆ ก็คือความสะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนะคะ ผ่านระบบธนาคารต่างๆ
อ๋อ ครับครับ
คือมันง่ายกว่าการที่เราจะต้องขนทองคำจริง ๆ ข้ามประเทศไปมาเยอะมากเลย
จริงด้วยครับ
ความสะดวกตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่หนังสือมองว่ามันช่วยให้เงินดอลลาร์ครองโลกได้
แต่ก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะ ก็แลกมากับการที่ระบบทั้งหมดเนี่ยมันถูกควบคุมโดยธนาคารกลาง แล้วก็สถาบันการเงินต่างๆ อย่างใกล้ชิด
เข้าใจแล้วครับ ทีนี้มาถึงผลกระทบที่ผู้เขียนเขามองว่ามันบิดเบือนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นบ้างดีกว่า มีตัวอย่างไหนเด่นๆบ้างครับ เรื่องอาหาร fiat นี่ ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ เรื่องอาหาร fiat นะคะหนังสือเขาเชื่อมโยงได้แบบน่าสนใจมาก เขาแย้งว่าแรงจูงใจของระบบ fiat ที่ต้องการวัตถุดิบราคาถูกๆ เพื่อรักษาเสถียรภาพของระบบการเงินเนี่ยนะคะ
ครับ
มันเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ไปผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมอาหาร เช่น การมุ่งไปผลิตผลทางการเกษตรที่ราคาถูกมากๆ อย่างข้าวโพดหรือถั่วเหลืองเพื่อเอาไปใช้ในอาหารแปรรูปเยอะ
อ๋อ พวกน้ำเชื่อมข้าวโพดอะไรแบบนั้น
ๆ ใช่ค่ะ รวมถึงการอุดหนุนการเกษตรบางรูปแบบ หรือแม้แต่คำแนะนำทางโภชนาการต่างๆ เนี่ย หนังสือเขามองว่าอาจจะได้รับอิทธิพลจากปัจจัยทางเศรษฐกิจเหล่านี้มากกว่าแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวเพียวๆนะคะ
โอ้โห เป็นการเชื่อมโยงที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมครับ อย่างเรื่องวิทยาศาสตร์ หรือพลังงานอะไรแบบนี้
ก็มีค่ะ แนวคิดจากคล้ายๆกันเลย คือหนังสือเขาโต้แย้งว่า การให้ทุนสนับสนุนต่างๆ ในระบบ fiat เนี่ย มันไม่ได้มีกลไกตลาดมาคัดกรองโดยตรงเหมือนระบบอื่นๆ
ครับ
มันก็อาจจะทำให้การจัดสรรทรัพยากรมันบิดเบือนไปได้ เช่น งานวิจัยที่อาจจะเอนเอียงไปทางที่สร้างความสนใจหรือความกังวล เพื่อที่จะได้งบประมาณง่ายขึ้น
อืม
หรือการไปสนับสนุนโครงการพลังงานบางอย่างที่ผู้เขียนเขามองว่าอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเมื่อเทียบกับต้นทุนจริง ๆ หนังสือเขายังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ เรื่องการเติบโตของการใช้พลังงานต่อหัวที่มันเหมือนจะชะงักงันไปตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970
ซึ่งเป็นช่วงที่ระบบ fiat เริ่มใช้กันแพร่หลายพอดี
ใช่ค่ะ เขาเชื่อมโยงแบบนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมแนวคิดของผู้เขียนแล้วครับ แล้วถ้าเทียบกับบิตคอยน์ล่ะครับ หนังสือมองว่าต่างกันยังไง สรุปสั้นๆ ได้ไหมครับ
ค่ะ โดยสรุปก็คือหนังสือเขาวางตำแหน่งบิตคอยน์ให้เป็นทางเลือกในฐานะที่เป็นเงินที่แข็งค่าหรือ hard money อะค่ะ ด้วยคุณสมบัติเด่นๆ ของมันคือ มีปริมาณจำกัดตรวจสอบได้ง่าย แล้วก็ต้านทานการควบคุมจากศูนย์กลางได้ดี
ครับ
ผู้เขียนเขาก็เลยมองว่าบิตคอยน์เนี่ยอาจจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่างที่เกิดจากระบบ fiat ได้ เช่น อาจจะส่งเสริมการออมมากขึ้น หรือทำให้การจัดสรรทรัพยากรมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลย งั้นสรุปก็คือ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย หนังสือ The Fiat Standard นำเสนอภาพว่าระบบเงิน fiat เนี่ย มันเกิดขึ้นมาจากความจำเป็นของรัฐเป็นหลักเลย มันช่วยให้รัฐจัดหาเงินทุนได้ง่ายขึ้น ส่งเสริมการใช้หนี้สิน แต่ในมุมของผู้เขียนเองเนี่ย มันก็มาพร้อมกับผลกระทบที่อาจจะบิดเบือนในหลาย ๆ ด้านของชีวิตเราไป
มองไม่เห็นหรือยังไม่เห็นชัดเจนในตอนนี้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
จากการที่เราพึ่งพาระบบการเงินแบบนี้
ใช่ค่ะ จากการที่เราพึ่งพาระบบที่มูลค่าของเงินมันถูกกำหนดได้ตามนโยบาย แทนที่จะสะท้อนจากกลไกตลาดจริง ๆ มันส่งผลต่อการตัดสินใจเรื่องเวลาของเราหรือที่เรียกว่า time preference นะคะ หรือการลงทุน หรือแม้แต่โครงสร้างสังคมเราในระยะยาว มันจะเป็นยังไงต่อไป นี่คือคำถามที่หนังสือชวนให้คิดค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาอย่าลืมกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน
และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ